สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา สุ่ม ตู้กาชานะครับ ผมจะหาเจสสิก้าบัตเตสนะครับผม เพื่อที่จะมาทำเอาเก้าดาวนะ ก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงมังงะนานนะ วันนี้แหละ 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 วันนี้ลงแน่ มันก็มีสาเหตุเยอะแยะนะครับ ที่ผมไม่ไม่ไม่ทำอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็ไม่อยากบ่นมาก วันนี้ผมมีรูบี้อยู่ ห้าพันห้าร้อย ซึ่งผมจะไม่ใช้รูบี้นะ ผมจะใช้แต่ไอ้นั่นเลย ผมจะใช้แต่การ์ดเลยนะครับผม วันนี้มีงบอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ การ์ดนะครับ มาหากบดำเพิ่มก่อนเผื่อได้ปั้นแม็ก ยังไม่ได้เลย ทำเป็นไว้ก่อน หากบ หากบนี่ไว้ใช้ด้วยดีกว่า เพราะว่า พอถึงเวลามันจะทำไอ้ เก้าดาวจริงๆ มันจะไม่มี ตัวไปย่อยอ่ะ อืม ตัวกาชา นี่นะครับ เจสสิก้าบัตเต็ดนะครับ โอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขอให้ออกทีเถอะ นะครับ ประเดิมไปเลยใบแรกนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้อะไร ผมจะไม่ใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมจะแค่รอให้มันเปิด แบบปกติก็หวังว่าจะมา สักตัวสองตัว ผมจะไม่สุ่มหมดนะ ผมจะ สุ่มแค่ร้อยเก้าสิบพอ มาไหม มาไหม ออก ออก เจสสิก้าบัตเต็ด ปฐม โอ้ เกลือ เกลือแดก เกลือแดก บอกเลยเกลือแดก ไม่หัวร้อนนะ เราจะไม่หัวร้อนเลยทั้งสิ้นนะครับ เออ บักปะวะ <laughs> ตัวบักปะวะ เออ อะไรเนี่ย แม่มดน้อย ออกบ่อยๆ หลอนผมหลอนแม่มดน้อยแล้วทุกวันเนี่ย เดี๋ยวใช้สูตร ที เค กัน ยกเลิกสามทีใช่ไหม เออ ต่อไปก็กอนซุปเจ็ดทีหรือเปล่า <laughs> ทำไปพอมีความหวังเฉยๆแล้วครับ มันไม่มีผลอะไรหรอก เผื่อมันได้ไง เป็นยาใจ ที พี อาร์เทน่า เออ ได้อยู่ ได้เอามาสักยี่สิบตัว <laughs> จะเอาไปอัพ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาเตลิดแล้ว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กระสุนนัดสุดท้ายในรังเพลิงผุด กดไม่ให้ จี เอ็ม รู้ตัว ไม่ <laughs> มีประโยชน์เหี้ยอะไรผมจะเปิดไปเรื่อยๆแหละ เอ้ย ดวงคนมันจะเกลือได้ขนาดนี้เลยเหรอ ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วไหม มันถึงเวลาต้องมาแล้วไหม เออ อย่าออกยากออกเย็นดิ เป็นไปได้ขอร่างสีเหลืองนะ อารมณ์ดีครับทุกคน มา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 เถอะ มาเถอะ อย่าเล่นตัวเยอะ เจสสิก้า บัตเต็ด มึงไม่ใช่เจสสิก้าจัน เอ มึงไม่ใช่เจสสิก้าแสงสักหน่อย อย่าเล่นตัวดิ ออกมาเถอะ เอ้ย ถ้าไม่ได้ทีนี้คือผมแบบดองยาวเลยนะ สามสี่เดือนเลยนะ บีก็ดองมาตั้งหลาย อี พี แล้วก็อย่าให้ อย่าให้เกลือเยอะ เกลือ อย่าให้เกลือเยอะเลย เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ไหวแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะกูอะชุดฟ้า กระสุนนัดสุดท้ายในรังเพลิง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ไปเลย ถ้าไม่ได้คือจบคลิปนะครับ <laughs> ไม่ได้คือจบคลิปนะ ผมไม่เอาละ ถ้าไม่ได้คือผมไม่เอาละ อลิส โอ้ยเหี้ยเกลือชิบหายเลย โอ้ เห็นอันนี้แล้วหลอนเลยวะ โอ้ พอครับ เจอกันอีก สี่เดือนข้างหน้าครับ หลังจันทรานู่นผมจะไปสุ่มเอาตัว แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ